ดีมาก ขุนเริงขุนราชขุนนรงค์ ที่ขึ้นเฝ้าเราได้ตรงเวลามาก สมกับเป็นทหาร คู่พระทัยของเรายิ่งนัก อ้าว
หม่อมฉันขุนวัง พร้อมด้วยทานตะวัน กราบบาทพระองค์ท่านฉัตรบุรีพระเจ้าค่ะ
ถวายบังคมเพคะ
ขุนวังและทานตะวัน เป็นยังไงเล่า
การที่หม่อมฉันมาขึ้นเฝ้าครั้งนี้ คือว่า หม่อมฉันพร้อมด้วยทานตะวันมีข่าวดี
มีอะไร
คือทานตะวัน ได้คลอดลูกออกมาเป็นผู้หญิงพระเจ้าค่ะ
เป็นผู้หญิงด้วย โอ้โห
และจุดประสงค์สำคัญ ตั้งใจอยากให้พระองค์ท่านนั้น ตั้งชื่อให้กับลูกสาวหม่อมฉันพระเจ้าค่ะ
จะให้ข้าพเจ้านี้ ขนานนามตั้งชื่อให้กับลูกสาวท่านได้เลย ผู้หญิงคนนี้ น่าจะหน้าตาดีเหมือนพ่อ กับแม่ ข้าพเจ้ายินดียิ่งนัก ที่ลูกของท่าน คลอดมาอย่างแข็งแรงและปลอดภัย ข้าพเจ้า อยากจะได้ ลูกสาวของท่าน ไว้มาเป็นแม่ห้ามนางหวงในวังเรายามเติบโตมา จะดีหรือไม่เล่า
พี่ ลูก ฉันก็อยากเลี้ยงลูกเองนะ
คือพระองค์ท่าน
ว่าไง
คือเพิ่งคลอดลูกเป็นวันแรกไม่ให้ทานตะวันเป็นคนเลี้ยงก่อนหรือพระเจ้าพระองค์ท่าน
ข้าพเจ้าเนี่ยแกล้งพูดหยอกล้อเล่นล็อกอยากรู้ว่าคนเป็นแม่จะรักลูกแค่ไหน ให้แม่เขาดูแลไว้ แต่ยามเติบโตเมื่อไหร่ข้าพเจ้าขอตัวแล้วกันนะ
เป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นพ้นพระเจ้าค่ะ
งั้นข้าพเจ้าก็จะขอขนานนามว่า แม่ห้ามนางหวง รัตดา ชอบหรือเปล่า ดีใจด้วย
เจ้าพี่
ฮะ
เจ้าพี่
แค่สีเงิน เป็นอะไร ทำใจดีๆ เป็นอะไร ถ้าเป็นอะไร แพทย์สีเงินเป็นอะไรถึงโศกเศร้าเสียใจขนาดนี้ บอกเสด็จพี่มาเถิด
จะไม่เหลืออะไรอีกแล้วเจ้าพี่
หมายความว่ายังไง
บอกมาสิน้อง เสียใจทำไมร้องไห้ทำไม
เธอเป็นอะไร ทำใจดีๆ แล้วบอกเสด็จพี่มา เสด็จพี่จะช่วยแก้ปัญหาทุกอย่างให้
ลูกหม่อมฉัน
ลูก
ลูกหม่อมฉัน
ทำไมลูกเราเป็นอะไร ลูกเราเป็นอะไร
พระพี่นางแพรสีทองหักคอลูกหม่อมฉัน
หักคอลูก
ใจร้ายสุดๆ
ลูกพ่อ
เป็นไปได้ยังไง
โธ่ ลูกพ่อ ทำไมถึงได้อายุสั้นขนาดนี้ มันเป็นความจริงหรือไง
ทำได้ไหมแต่เด็กตาดำๆหรือว่าศักดิ์ศรีก็หม่อมไม่มีไงพี่อะ โธ่หลานก็หม่อมมงคลอดออกมาเนี่ยน่ารักหน้าตายังจุ๋มจิ๋มอยู่เลย ฆ่าหลานก็หม่อมได้ น้ำใจของพระมเหสีท่านน่ะโหดเหี้ยม
ท่านเห็นกับตาหรือเปล่า
เห็นกับตาเลยพี่อะ
ใจร้ายยิ่งนะ คนอะไร
จะส่งหลานไปเป็นนางสาวไทยซะหน่อย
ถวายบังคมเสด็จพี่เพคะ
แผนสีทอง ชาชั่ว ทำไมเล่า เสด็จพี่ไม่นึกไม่ฝันเลย ว่ามเหสีของพี่แพรสีทอง ถึงได้ใจร้ายไส้ระกำขนาดนี้ ทำได้กระทั่งเด็กตาดำๆทำไมเล่า เธออิจฉาอะไรเด็ก นี่ลูกของแพรสีเงิน ก็เป็นบุตรของเสด็จพี่ เธอฆ่าเด็กได้ยังไง เธอทำได้ยังไง
ขอเดชะทรงโปรด เสด็จพี่เพคะ เสด็จพี่อยู่กับหม่อมฉันมากี่ปี เราไม่ได้อยู่เพียงแค่เดือนสองเดือน แต่เราร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันมาเกือบ10 ปี ทำไมเสด็จพี่จะไม่ทราบนิสัยใจคอของหม่อมฉันเลยหรือ แม้แต่มดเพียงตัวเดียว แพรสีทองผู้นี้ยังไม่เคยคิดจะฆ่า นี่เด็กตาดำๆหม่อมฉันจะใจร้ายได้ถึงขนาดนั้นเชียวหรือเพคะ
แก้ตัว
หม่อมฉันไม่ได้แก้ตัว ฝ่าพระบาท
อย่ามาโดน ข้าพเจ้าเกลียดยิ่งนะ คนใจยักษ์ใจมาร ทำอะไรไป ไม่เคยจะคิด ลูกเธอก็มีนะคัน ถ้าวันหนึ่งวันใดใครทำบ้าง เธอจะรู้สึกยังไง
เสด็จพี่ คนอื่นหมื่นแสนกล่าวหาหม่อมฉันว่าเป็นคนชั่วคนเลว หม่อมฉันไม่เคยเสียใจเลยสักนิด แต่นี่เป็นฝ่าบาท เป็นคนที่หม่อมฉันรักมากที่สุด กับกล่าวหาว่าหม่อมฉันเป็นฆาตกรฆ่าเด็ก ทำไมล่ะเพคะ ทำไมไม่ตรองสักนิด ว่าแผลสีทองพวกนี้จะทำได้เชียวเหรอ พระองค์หยุดตรองสักนิดสิเพคะ
กล่าวหาเหรอ ให้ยุดไต่ตองเหรอ นี่ไงเล่า นี่คือหลักฐาน
หม่อมฉันไม่ได้ทำ
เด็กตัวเล็กๆตาดำๆที่ไม่หายใจแล้ว ที่สิ้นลมไปแล้ว
หม่อมฉันไม่ได้ทำ
คนดีย่อมแก้ไข คนจันไรชอบแก้ตัว
ถ้าหม่อมฉันไปสาบานที่ไหนก็ได้หม่อมฉันไม่ได้ทำ
การผิดในครั้งนี้ ข้าพเจ้าจะไม่อยากยกโทษให้ ทหาร
ฝ่าบาท
ปลดยศตำแหน่งราณีของแพรสีทองออก แล้วให้ไปจองจำกักขังบริเวณไว้ โดยไม่มีกำหนดปล่อย แต่ ถ้าวันหนึ่งวันใดลูกในพระครรภ์คลอดออกมาเป็นราชโอรส ข้าพเจ้าจะยกโทษให้หมด แต่ถ้าเป็นราชธิดา ข้าพเจ้าจะฆ่าทั้งแม่ทั้งลูกเลย
ฝ่าบาท
ใจดีๆนะ
ฝ่าบาทฟังหม่อมฉันก่อน
ผู้ชมรอบด้าน ทางบ้าน รู้ดี ว่าเมีย ผมนี้ ใจดำ
หม่อมฉันไม่ได้ทำหม่อมฉันไม่ได้ทำ
ตากล้องเป็นพยาน ว่าเมียผมนั้นละยำไม่กลัว เวรกรรมจึงกล้า
ความผิด เที่ยงแท้ องค์แพรสีทอง อย่างนี้ไม่ต้องทบทวนนะ
ฉันไม่ได้ทำท่านก็รู้
ฟ้าหญิงใจร้ายน่าทำได้ล้วนๆนะ ขังคุก สมควร จะฆ่า
ต้องยอมช่อชน เป็นคนชั่วช้า เพื่อสร้างปัญหา ที่เห็น ถึงคราว
ทูลกระหม่อม
หมดดวงเมียหลวงกระเด็นเขาต้องมา รับเวรดังว่า
เมื่อเธอสร้างปัญหา กากำแหงอย่าหาว่าญาติแสวงนี่มันโหด ทำผิดฟันธง ขอลงโทษ แล้วถอน
ผมฉันไม่ได้ทำ
ให้ หมดยศถา
เชื่อผมฉันเถอะ
ในเรื่องแสดงอย่าหาว่าพี่แกล้งใจดำแต่เลิกแล้ว พี่จะตาม เมตตา
ผมฉันไม่ได้ทำ
ไป
ร้ายนัก โหดเหี้ยมสิ้นดี
ฉันไม่ได้ทำ ฉันไม่ได้ทำเชื่อฉันเถอะฉันไม่ได้ทำ
เมื่อสิ้นประสงค์ พระองค์ตรัสสั่ง หม่อมได้แต่นั่ง นิ่งนิ่ง กระหม่อมจนใจ ช่วยไม่ได้จริงๆได้แต่ นั่งนิ่ง ก้มหน้า
เหมือนเศษขยะ ใครจะยกย่อง แม่แพ้สีทอง ถูกยาม ต้องโทษจำคุก ถูกใส่ความสิ้นไรไม้น้ำแล้วนาง ถึงคราฟ้า มากำหนดเสียแล้วแม่รถจะนา
เอาเถอะทานตะวันเจ้ากลับเรือมาทานไปก่อนเดี๋ยวพี่จะตามไป เชิญองค์หญิงเสด็จพระเจ้าค่ะ
นั่งอุ้มลูก สุดอะไร ใจ ระรัว โอ้ทูลหัวแม่ ครวญหา พาสังหรณ์ น้ำตาหลัง ยังอะไร ใจร้อนร้อน ยามหลับนอน ยังคะนึง ถึงอีกนาน ลูกจากไกล ใจแม่กลุ้ม สุมเก็บกด ต้องกำสด เช้าสาย ให้โศกสัน เพราะลูกมา ขาดวิน สิ้นชีวัน ลุงเจ้านั้น นั่นนาง ไม่ปราณี เพราะความโลภโกรธหลง ปลงไม่หลุด ความชั่วผุด พลานเผา เจ้าเป็นผี เป็นเครื่องมือ ต้นตอ เข้าต่อตี ลูกเป็นผี ลุงมีแผน แม่รำพัน ลูกจากไป ใจป่วนปัน นั้นเจ็บปวด แสนร้าวรวดปวดอุราง ผาทลาน ต้องระทม ตรมทุกข์ สุดทนทาน ทุกมายัน หมดปัญญา ข้าบรรยาย เอ่ยก็ศพลูก ยังอะไร เอ่ยไม่กลับคืน อย่าโกรธแม่นะลูกนะ
แพ้สีเงิน หยุดที่เถอะน้อง หยุดร้องไห้หยุดเสียใจได้แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำลงไป พี่ขอโทษเจ้า กี่สิบครั้ง เจ้าคงไม่ยกโทษให้กับพี่ พี่ยอมรับ พี่เป็นคนทำผิด แต่เหตุการณ์ตอนนี้ เราอยู่นิ่งเฉยไม่ได้แล้วน้อง เพียงคำสั่งของพระองค์ท่านฉัตรโมรี จำคุกองค์หญิงแพรสีทอง วันหนึ่งวันใด จิตใจพระองค์ท่านฉัตรโมรี มีความสมเพช สั่งปลดปล่อย เจ้าก็ไม่มีคุณค่า เจ้าต้องตกเป็นเบี้ยร่างของเขา อย่างเช่นเคย
ท่านพี่ หม่อมฉันแพรสีเงินไม่หวังอะไรแล้วเพคะ ท่านพี่อยากจะทำอะไรท่านพี่ทำเลย อย่าเอาหม่อมฉันเข้าไปยุ่งเกี่ยวอีกเลย
เป็นไปไม่ได้แพ้สีเงิน พี่มีเองคนเดียว เองก็มีพี่ แผ่นดินนี้เหลือเพียงเราสองชีวิตเท่านั้น เราต้องทำทุกอย่าง ทำเพื่อกลับมายิ่งใหญ่ เพื่อฆ่ามันให้หมด มันทำกับเราเจ็บแค่ไหน พวกมันต้องเจ็บอีก100 เท่า พี่ต้องการให้เจ้า ไปสู่ กรงขัง นำยาพิษ ให้กับแพรสีทอง เพื่อฆ่าชีวิต ปิดปากมันซะก่อนฆ่ามันดิน้อง
ท่านพี่
ทำไม
เขาติดคุกเขาเหมือนเขาตายทั้งเป็นอยู่แล้ว ทำไมยังต้องให้ฆ่าเขาอีกด้วย
ติดคุกเหมือนตายทั้งเป็น รับสายตาเราจะรู้เหรอ บ่าวไพ่บริวารมันมากมาย ถ้าหากมันไม่ตาย เองก็ไม่มีความสุข พี่กันทุกข์ใจ เปรียบเสมือนวัวสันหลังไหวอยู่เสมอแต่ถ้ามันตายความลับ ก็ต้องล้มหายตายจากไปด้วย ทำนะน้องฆ่ามันยาพิษแก้วนี้พี่ขอร้องจริงหนึ่งครั้ง ทำเพื่อชีวิตเราสองคนอยู่รอดและก็ปลอดภัยฆ่ามัน
ได้ไหมคะท่านพี่ ในเมื่อท่านพี่ต้องการ หม่อมฉันจะยอมทำ เพื่อความสำเร็จและยิ่งใหญ่ของเสด็จพี่ มันจะอยู่บนกองความทุกข์ของหม่อมฉัน หม่อมฉันจะยอมทำ
ดีมากน้องพี่ ถ้าแผนงานเราสำเร็จ สบายอย่างแน่นอน ทำตามที่บอกกันแล้วกัน แพรสีเงิน
เมื่อโลกสร้างฉัน ขึ้น มาใหญ่สร้าง คู่ขา มาแข่ง ฉัน อยู่ตำแหน่ง นางรองถูกคนเขามอง เขม่นเหมือนเขามัดหัวใจ ด้วยสายป่านฟังไว้ใน สุสาน คนเป็น ทำไมทูลกระหม่อมของเมีย ไม่ฟังคำเมียสักนิด แล้วอยู่กินด้วยกันมาร่วม10 ปี หม่อมฉันไม่เชื่อเลย ว่าเสด็จพี่จะหูเบาเพียงเช่นนี้ ทำไมกันนะ เวรกรรมอะไรของแพรสีทอง ถึงต้องถูกคนใส่ร้าย เทวดาฟ้าดินเจ้าขา ทำบุญญาธิการของแพรสีทองมีจริง ขอให้ลูกที่อยู่ในพระครรภ์ เกิดมาเป็นผู้ชายด้วยเถิดเจ้าค่ะ แพรสีทองไม่ได้ห่วงชีวิตตัวเอง แต่แพรสีทองห่วงชีวิตลูก ลูกจ๋าอย่าโกรธพ่อเขานะลูกนะ
พระพี่นางเพคะ หม่อมฉันแพรสีเงินกราบบาทพระพี่นางด้วยเพคะ ที่หม่อมฉันลงมาหาพระพี่นางในครั้งนี้ ไม่ใช่ว่าหม่อมฉันแพรสีเงินคนนี้ จะมาพูดถากถางหรือเยาะเย้ยพระพี่นาง แต่ที่หม่อมฉันมา เพราะเป็นคำสั่งของเสด็จพี่ฉัตรโมลี ให้หม่อมฉันน่ะ นำโอสถบำรุงครรภ์มาให้พระพี่นางเพคะ เพราะว่าเสด็จพี่ทรงเป็นห่วง ว่าพระพี่นางน่ะ ถูกจองจำแบบนี้ อาหารการกิน จะไม่มีผลประโยชน์ต่อลูกในครรภ์ หม่อมฉันมาตามคำสั่งเสด็จพี่ฉัตรโมลีเพคะ
แสดงว่าเธอมาตามคำสั่ง สิ่งที่เธอสองคนพี่น้องทำกับฉัน มันหนักหนาสาหัสเหลือเกินแพ้สีเงิน
พระพี่นาง
ฉันทำอะไรผิดฉันไม่ดีกับเธอตรงไหนเธอบอกฉันสิเธอบอกฉันสิฉันทำอะไรกับเธอไม่ดีเธอบอกฉันสิ
พระพี่นาง หม่อมฉัน ไม่ได้ใส่ร้ายหรือไม่ได้ใส่ความพระพี่นางนะเพคะ แต่เหตุการณ์ และเวลา พระพี่นางอยู่ผิดที่ผิดทางในขณะที่ลูกหม่อมฉันก็ตาย แล้วหม่อมฉันจะโทษใครได้ล่ะเพคะพระพี่นาง
ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่าสิ่งที่เธอพูด มันมีความจริงอยู่กี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉันกำลังจะเป็นแม่คน ฉันรู้สิ ว่าหัวอกคนเป็นแม่ ต้องมาสูญเสียผู้เป็นลูก มันเจ็บปวดแค่ไหน ถ้าเธอบอกว่า สิ่งที่เกิดขึ้น เธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง เอาละแพรสีเงินฉันจะเชื่อ
โอ้ฉันไม่รู้จริงๆเพคะ
แต่ตอนนี้ฉันไม่อยากคุยกับใคร ฉันอยากอยู่คนเดียว
พระพี่นาง แล้วโอสถแก้วนี้ล่ะเพคะ ที่เสด็จพี่ฉัตรโมลี ทรงตั้งใจทำ และให้หม่อมฉันนำมาให้ พระพี่นางจะไม่ดื่มมันหรอเพคะ ถ้าพระพี่นางไม่ดื่ม หม่อมฉันก็ไม่บังคับหรอกเพคะเดี๋ยวหม่อมฉันเอากลับไปคืนเสด็จพี่ฉัตรโมลีก็ได้
แพรสีเงิน ฉันต้องขอโทษเธอด้วย ฉันอาจจะพูดไปเพราะความโมโห แต่ฉันก็มาคิดคิดแล้ว คนที่ผิด คงจะไม่มีใคร ถ้าจะโทษ ก็คงต้องโทษฟ้า ที่กำหนดชะตาชีวิตฉันมาเช่นนี้
กินจริงๆเหรอเพคะ
ฉันฝาก คำขอบพระทัยไว้เสด็จพี่ด้วยนะ คิดไหม ทวนเท แพรสีทอง กลัว ลูกในท้องเกิดทุกข์ กินยา บำรุงพดุงลูก ไม่รู้ ว่าถูกคิดร้าย จะดื่มจะกิน สิ้นความกลัว โดยไม่ รู้ตัว ต้องตาย ขอบใจนะแพรสีเงิน
รู้สึกดีไหมพี่ค่ะฟ้าหญิงแพรสีทอง
ฉันจะรู้สึกดี หรือจะรู้สึกร้าย มันก็คงจะไม่เกี่ยวอะไรกับท่านหรอกมั้ง
แน่ พูดดีๆคนเป็นห่วงนะเนี่ย
ท่านมาที่นี่มีธุระอะไร
ธุระนี้สำคัญมากเลยพี่ค่ะ ไม่สมควรเลยแพรสีเงินน้องพี่เอาอะไรมาให้ฟ้าหญิงแพรสีทองท่านดื่มเป็นไง
แพรสีเงิน
ท่านเริ่มออกอาการแล้ว ท่านร้อนแล้ว นั่นทุรนทุรายเป็นยังไงพี่คะโถแม่คุณ
แพรสีเงิน เธอเอายาอะไรฉันกิน ทำไมรู้สึก <coughs> ทำไมฉันร้อน
ยาอะไรเหรอจ๊ะ นั่นก็คือยาพิษกันแล้ว
ทำไมสิ
น้าโง่ นี่เป็นเครื่องแผนการของข้า สุรสิงห์เรียกว่าแพ้สีเงิน ให้องค์หญิงรับรู้ไว้ด้วย เขาบอกมีคนทำแผนการทุกสิ่งทุกอย่างองค์ฉัตรโมรีไม่รู้เลย ตายนะ
แพรสีเงิน แพรสีเงิน
เฮ้ยตายจริงนะเนี่ย
แพรสีเงิน
เฮ้ยเฮ้ย
ช่วยฉันด้วย
เฮ้ย
เธอทำอะไร ทำไมเธอทำแบบนี้ ทำไม เธอบอก โอ๊ยเธอบอกฉันสิ
ตายแน่
เธอทำทำไม
ผมจะไม่ได้ตั้งใจว่าพี่นาง
ตาย
เธอทำทำไม
ผมจะถูกบังคับ
ตาย
เธอทำกับฉันวันนี้ยังไง ขอให้ชีวิตครอบครัว ของเธอ พังพินาศ เหมือนเช่นฉัน
ปากดีปากดีอีก ตายทั้งแขวนตายท้องกลมด้วยร้องไห้สิร้องไห้แล้วแล้ว
พี่นาง
ร้องไห้สิแพ้ที่เงินทำไมอย่างนี้เนี่ยน้อง
เกิดเรื่องอะไรกันขึ้น
ฝ่ายหญิงโถ
แพทย์สีเงินสุรสิงห์
โอ้ชันโมลีคุณวัง
แพทย์สีทองแพทย์สีทองเป็นอะไร